สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสุพัตรา เทพมาลาพันธ์ศิริ เป็นคุณครูสอนภาษาไทยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมานำเสนอเรื่องคำนาม เป็นรายวิชาท16101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในสาระที่ 4 หลักการใช้ภาษา มาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและก็หลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษา และพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไว้เป็นสมบัติของชาตินะคะ ตรงกับตัวชี้วัดที่ 1 วิเคราะห์ชนิด และหน้าที่ของคำในประโยคค่ะ ค่ะสำหรับคำนามคืออะไรคำนามก็คือคำชนิดหนึ่งในไวยากรณ์ในภาษาไทยนะคะ ที่ใช้สำหรับเรียกคนสัตว์ แล้วก็สิ่งของสภาพลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือว่านามธรรม โดยสามารถแบ่งได้เป็น 5 ชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะก็คือมี 1 สามัญนาม เราเรียกว่าคำนามไม่ชี้เฉพาะ 2 วิสามัญนามนะคะ ก็คือคำนามชี้เฉพาะ 3 สมุหนามก็คือคำนามรวมหมู่ หรือว่าคำนามบอกหมวดหมู่ 4 ลักษณะนามนะคะ ก็เป็นคำนามบอกลักษณะ 5 อาการนามก็คือคำนามแสดงอาการค่ะ ค่ะ สำหรับสามัญนามก็คือคำนามทั่วๆไปนะคะ ก็คือเรียกคนสัตว์สิ่งของ แล้วก็คำเรียกสิ่งต่างๆ ที่แบบไม่ชี้เฉพาะเจาะจง แล้วก็อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างให้เช่นคำว่า ครู นักเรียน พ่อ แม่ แมว ปลา ดินสอ โรงเรียน สมุด แล้วก็ประเทศนะคะ อย่างเช่นเราจะเจอในประโยค อย่างเช่นนักเรียนไปโรงเรียนทุกวันนะคะ พ่อและแม่ไปตลาดคำว่า พ่อและแม่เราก็ไม่ได้เรียกชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ไปตลาดเราก็ไม่ได้ระบุว่าตลาดที่ไหนนะคะ น้องซื้อดินสอและสมุดเล่มใหม่ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิสามัญนามนะคะ จะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ วิสามัญนามเป็นคำนามที่เรียกชื่อเฉพาะเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงสำหรับคำนามต่างๆ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงชื่อนะคะ อย่างชื่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร ประเทศอังกฤษ สุนทรภู่วันเสาร์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็จะปรากฏในประโยค พ่อของเธอทำงานที่กระทรวงสาธารณสุข แก้วจะไปเที่ยววันเสาร์นี้ก็คือระบุชื่อแก้วหรือยายแดง เกิดที่จังหวัดเชียงรายค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวิสามัญนามจำง่ายๆ ก็คือเป็นวิสามัญนามก็คือคำนามชี้เฉพาะค่ะ ต่อไปก็เป็นสมุหนาม สมุหนามตัวนี้ก็คือเป็นคำนามบอกหมวดหมู่ รวมหมู่ที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของที่มารวมกันเป็นหมู่เป็นพวกนะคะเราก็จะได้ยินคำว่าหมู่คณะ ฝูง พวก โขลงกองบริษัทเช่นกองทหารมีคำว่าทหารอยู่หลังคำว่ากอง รัฐบาลไทยส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมฝูงนกกำลังบินคำว่าฝูงอยู่หน้าคำว่านกรัฐบาลไทยก็คือมาทั้งหมดเลยรวมทั้งรัฐบาลเลยนะคะก็คือเป็นการรวมกลุ่มคนนะคะและก็นอกจากนี้ครูก็จะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือคณะลูกเสือ กองลูกเสือหมู่ลูกเสือคำว่าลูกเสือในที่นี้ก็จะอยู่หลังคำว่ากองคณะทำให้เรารู้ว่าคำว่าคณะคำว่ากองเป็นสมุหนามคือสมุหนามจะต้องมีคำนามต่อท้ายมาค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปลักษณะนามนะคะลักษณะนามก็คือคำนามที่ทำหน้าที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของนะคะคือภาษาไทยเรามีความหลากหลายทางด้านภาษาก็จะมีลักษณะนามปรากฏขึ้นมาใช้มากมายนะคะบางทีรูปลักษณะกับสิ่งที่เป็นลักษณะนามจริงๆก็อาจจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการที่เรานั้นคุ้นเคยนะคะว่าเรียกมาอย่างเช่นคำว่าลำตัวฝูงสายคันฟองลูกใบละ สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือลักษณะนามจะอยู่หลัง วิเศษบอกจำนวนหรือที่เราเรียกว่าประมาณวิเศษแล้วก็หรือจะอยู่หลัง สิ่งที่บอกจำนวนพวกตัวเลข1 2 3 4หรือคำว่าหลายนะคะจะทำให้เรารู้เลยว่าที่อยู่ข้างหลังประมาณวิเศษเหล่านี้ก็คือลักษณะนามค่ะ อาการนามนะคะก็คือคำนามบอกกิริยาอาการต่างๆเป็นสภาวะต่างๆของคนสัตว์และก็สิ่งของสังเกตง่ายๆก็คือความจะนำหน้าคำวิเศษแล้วก็คำว่าการจะนำหน้าคำกริยาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะว่าความนำหน้าคำวิเศษเป็นอย่างไรเช่นคำว่าความดีความชั่วความจนความรวยคำว่าจนคำว่ารวยคำว่าดีคำว่าสกปรกอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคำวิเศษแต่ถ้าเกิดสังเกตคำว่าการจะไป อยู่หน้าคำกริยาแล้วก็จะทำให้เป็นอาการนามเช่นการวิ่งการเดินการนอนการยืนนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างประโยคให้ฟังเราควรทำความดีอย่างสม่ำเสมอความดีในที่นี้ก็เป็นอาการนามการเรียนเป็นพื้นฐานที่สำคัญคำว่าการเรียนก็เป็น อาการนามส่วนการออกกำลังกายก็เป็นอาการนามนะคะ แต่นักเรียนอย่าสับสนกับคำว่าการแล้วเราไปบวกคำนามทั่วไปเช่นกูจะยกตัวอย่างการไฟฟ้าการเมืองการปกครอง การบ้านถ้าการไปบวกคำเหล่านี้ทันทีที่เราเอาไปบวกกลายเป็นคำนามทั่วไปค่ะไม่ได้จัดอยู่ในอาการนามค่ะ ข้อแนะนำการระบุชนิดของคำนามนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ คุณพ่อปลูกต้นไม้3ต้นที่หน้าบ้านต้นในที่นี้เป็นลักษณะนาม ต้นเพิ่งเริ่มเข้าโรงเรียนต้นในที่นี้เป็นวิสามัญนามเห็นไหมคะคำว่าต้นเหมือนกันแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกันและเป็นชนิดของคำต่างกัน ฝูงปลากำลังแหวกว่ายในแม่น้ำฝูงในประโยคนี้เป็นสมุหนามค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นกหลายฝูงกำลังย้ายถิ่นไปยังประเทศเขตร้อนคำว่าฝูงตัวนี้เหมือนกันกับประโยคเมื่อกี้แต่เป็นลักษณะนามเพราะว่าฝูงอยู่หลังคำว่าหลายนะคะโขลงช้างเดินอยู่ในป่าใหญ่ โขลงในที่นี้เป็นสมุหนาม ช้างโขลงหนึ่งเดินอยู่ในป่า โขลงตัวนี้เป็นลักษณะนาม สมชายเป็นครูสอนที่โรงเรียน ประโยคนี้เป็นสามัญนาม โรงเรียนเป็นสามัญนาม โรงเรียนออกใบรับรองให้นักเรียนที่จบการศึกษา โรงเรียนในประโยคนี้เป็นสมุหนามค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอนำเสนอเรื่องคำนาม พอให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ได้พอสังเขปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ